เรามาดูนะ มาดูสวนครัว ปลูกแล้วก็รื้อทิ้ง <laughs> ขุดใหม่
เบื่อแล้วไง
เบื่อ มีการเบื่อเว้ย
เบื่อแล้วผักอันเนี้ยปลูกผักใหม่
หางานทำ หางานให้ตัวเองไง นี่ดูผักสวยๆนะ ขุดทิ้งหมดเลย มีใครเป็นแบบนี้บ้าง พื้นที่มีน้อย อยากจะปลูกต่อ ก็เลยต้องรื้อของเก่า หางานให้ตัวเอง ขยันจริงๆ ตอนเช้าๆดีนะ เช้านี้ไม่หนาว ไม่หนาวเท่าเมื่อวาน เมื่อวานนี้กี่องศาวะ 14 องศาเมื่อวานนี้ วันนี้ไม่ได้วัดเลย พอออกมาข้างนอกได้ ใส่ปุ๋ย ตรงนี้จะปลูกอะไร
ยังไม่รู้
ทำไว้ก่อนนะ ใส่ปุ๋ย ขุดตากแดดไว้ก่อน แตงก็ได้กินแล้วนะเนี่ย ออกลูกแล้ว ว่าจะให้ดูที่ไหนวะ เห็นไหม นั่นไง แตงกวา น่าจะเป็นแตงกวาเล็กนะ
แต่งลูกใหญ่ก็แตงลานสิคะ
ไปไหนแล้ววันนี้ดูมะเขือ ดูมะเขือดีกว่า ไปไหนแล้วล่ะ นี่ เห็นไหม มะเขือ หวานมาก สดๆจากต้นนี่หวาน รสชาติดี นี่นี่ เห็นไหม อีกลูกหนึ่ง เช้าๆเราก็มาดู พืชผักสวนครัว มีหมดทุกอย่าง มะเขือ พริก แตงกวา ผัก กวางตุ้ง อะไรอีกอะ ต้นหอม มีทุกอย่างเลย ดูคนขยัน พื้นที่มีน้อย ปลูกแล้วก็รื้อทิ้ง ปลูกใหม่ ไปดูแตงทางนู้นดีกว่า จะได้เห็นใกล้ๆหน่อย ถ้าหนาววันนี้ไม่ออกจากบ้านนะ วันนี้ ไม่หนาวเท่าไหร่ นี่ เมื่อกี้เด็ดไปแล้ว แตง แตงไม่ใช่แตงเถาตายนะคะ อันนี้คือแตงจริงๆ ไปไหนแล้ว ให้ดู นี่อ่ะ นึกถึงเพลงเลยเนาะ เป็นหนุ่มทั้งแท่ง ไปกินแตงเถาตาย ร้องก็ไม่เป็น แต่พอจะจำเนื้อเพลงได้อยู่ เห็นไหม เห็นแตงไหม ตาก็มองไปกล้องก็ไม่ได้ตามเลย อย่าเพิ่งเวียนหัวกันนะคะ ไงแตงสดๆ ปลอดสารนะคะ พืชผักสวนครัว ของพี่สาว ดูนางขุด ไอ้ต้น ผักกวางตุ้งทิ้งนะดู ใส่ปุ๋ยรดน้ำอย่างดี อยู่มาวันหนึ่งเบื่อค่ะ อยากจะปลูกอย่างอื่น นางก็ถอนทิ้งค่ะขุดทิ้งเลย มีใครเป็นเหมือนพี่สาวตุนไหม แล้ว เผากันได้แบบว่าเผาขนเลยนะ <laughs> อยู่ใกล้ๆเนี่ยเราเผากันเลย ดูบรรยากาศตอนเช้า อากาศดีมากเลย ใครชอบอากาศหนาวเชิญเลย ยืนเบิดเทเลอร์อยู่นั่นน่ะ <laughs> เดี๋ยวไปลื้อของเขา นี่ถั่วก็มี เราดูผลงานถั่ว ถั่วน่าจะเป็นถั่วฝักยาว อันนี้อะไรคืออะไร มะระหรือเปล่าวะเนี่ย น่าจะเป็นมะระเนาะ จะดูแตง ดูแตงปลอดสารนะคะ แตงกวา ไม่ใช่แตงร้าน เนี่ย ใกล้ไปหรือเปล่า ดกเหมือนกันนะ เนี่ย เห็นแล้วอยากจะเก็บเองใช่ไหมคะ พืชผักสวนครัว เราปลูกเอง แบบปลอดสารทุกอย่างเลย อยากจะเก็บผักไหม หมุนตาม มาดูกันใกล้ๆเลย นี่ ผักกาด ต้นก็ใหญ่แล้วนะ นี่ เนี่ย เป็นอะไรที่ สบายๆชิลๆมากเลยอะ อยู่กับธรรมชาติอากาศบริสุทธิ์ เห็นไหม นี่นางถอนทิ้ง เดี๋ยวจะเอา ไปลวกค่ะ ลวก กินกับตั้มเจียว ตำเจียวมะกอก มะกอกก็สดๆจากต้นเลย เดินดู ตั้งนิดหนึ่งเนาะ เตรียมดิน ขุดตากแดดไว้ก่อน มะเขือออกดอกมันสีชมพู ไม่ใช่สีชมพูทำไมพูดผิดบ่อยจังนะ สีชมพูที่ไหนสีม่วง สวยเลย ดอกมันสีสวยดีนะ นี่ เปิดน้ำทิ้งแล้ว
ปิดนะ
เดี๋ยวก็เดินไม่ได้อะ เราก็ใส่ ปิดตรงไหน
นู่นแหละ
อันนี้เหรอ ปิดน้ำให้เขาก่อน ไหลทิ้ง ไหลทิ้งไปเท่าไหร่อ่ะ มันเฉอะแฉะ ต้นพริกอะอันนี้เป็นพริกแบบ พริกเครือ ต้นมันจะขึ้นแบบ เป็นเครือเป็นเถาอะเนี่ย มันจะเป็นพุ่ม ใหญ่นะ แล้วทำไมต้องปลูกพริกเครือวะ มีสงสัยอีกเว้ย <laughs> เฮ้ยมันนานแล้วเนาะ เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมมาไปพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ